สวัสดีนะครับ ก็ <coughs> สถานการณ์นะครับ ราคาวัวนะ นะปี ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ช่วงปลายเดือนสิบเอ็ดนะครับปลายเดือนสิบเอ็ดถึง ต้นเดือนสิบสองนะครับ เอ่อ ในห้างนะครับทั้งในห้างไทยนะครับในห้างภาคใต้นะครับในห้าง เอ่อเหนือนะครับแล้วก็ในห้างเวียดนามนะครับ ก็เริ่มตุนสต็อกกันตั้งแต่ ต้นนะครับต้นเดือนนะครับต้นเดือนถึง ปลายเดือนสิบเอ็ดถึงต้นเดือนสิบสองนะครับ ก็ราคาก็ขยับขึ้นนิดนึงนะครับราคาขยับขึ้นนิดนึงนะครับ พอถึงปลายเดือนเอ่อต้นเดือนสิบสองนะครับ เอ่อสต็อกก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับสต็อกเริ่มนิ่งนะครับ ช่วงนี้ราคาวัวก็นิ่งนะครับราคาวัวนิ่งนะครับ เอ่อสาวน้อยๆนะครับสาวน้อยๆสูงหนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นก็นะครับ รอดหมื่นนะครับรอดหมื่น นะครับ เริ่มตั้งแต่ แปดพัน กว่านะครับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ราคาอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สาวน้อยสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับก็หมื่นกลางๆถึงนะครับ ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นิดๆนะครับ ราคาร้องนะครับราคาเปิดเปิดราคาที่ สองหมื่น หน่อยๆนะครับ หมื่นกลางๆถึง สองหมื่น หน่อยๆนะครับ วัวใหญ่ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ วัวผอมนะครับวัวผอมวัว เอ่อ แม่แยกลูกท้องว่างผอมนะครับวัวซี่โครงนะครับวัวผอมๆวัวโครงก็อยู่ประมาณราคาหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ ครับหมื่นสามหมื่นสี่นะครับก็ถือว่านิ่งมานานนะครับนิ่งมานานนะครับปีนี้นิ่งมานานนะครับสำหรับวัว วัวผอมนะครับ เหวี่ยงอยู่ประมาณหมื่น หมื่นสองหมื่นสี่นะครับ มีบางเดือนขึ้นถึงหมื่นห้าครับ อยู่ประมาณนี้นะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ก็สิ้นปีนี้นะครับ ก็คาดว่ายังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่นะครับ วัวเนื้อนะครับวัวเนื้ออ้วนๆนะครับวัวเนื้ออ้วนๆราคาก็ ครับสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบอ้วนๆนะครับอ้วนๆเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ สองหมื่นแปดถึง สามหมื่นสามพัน นะครับเต็มที่นะครับเบียดอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสามพัน นะครับราคาเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้นะครับเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้นะครับ วัวตัวใหญ่ก็ นะครับ วัวตัวใหญ่ก็ได้ขายอยู่นะครับไซส์ใหญ่สุดนะครับไซส์ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับอ้วนๆตัวผู้ตัวใหญ่ๆก็ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นก็ยังก็ยังมีนะครับ ก็ยังมีหลุดมานะครับห้าหมื่นกว่าก็ยังครับวัวเนื้อนะครับขายราคาเนื้อนะครับ วัวเลี้ยงนะครับ โคมแม่ลูกผอมๆนะครับ ก็มีนะครับ ต่ำกว่า สองหมื่น ก็มีนะครับต่ำกว่า สองหมื่น ก็มีนะครับแล้วแต่ความผอมแล้วแต่สีแล้วแต่ความ ลูกนะครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณประมาณ สองหมื่น กลางๆ สองหมื่น ปลายๆนะครับตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับ นะครับวัวแม่ลูกนะครับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ นิ่งนะครับนิ่งตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีนะครับราคาก็เหวี่ยงอยู่นะครับ เหวี่ยงอยู่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้นะครับครับ ก็คาดว่าปีหกแปดนะครับ ปีหกแปดนะครับก็คงจะ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เป็น คลื่นลูกใหญ่ๆนะครับ ราคาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่น่าขึ้นไม่น่าขยับนะครับไม่น่าขยับอาจจะเหวี่ยงนิดนึงนะครับเหวี่ยงนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ ภาคเหนือนะครับโดนน้ำท่วมนะครับ ก็เริ่มฟื้นตัวนะครับตอนนี้ภาคใต้ก็โดนน้ำท่วมอีกนะครับ ครับ ดูข่าวนะครับวัวทางภาคใต้ก็สูญเสียกันไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทั้งคนนะครับทั้งคนทั้งวัวนะครับ ก็อาจจะมีแรงปัจจัยอยู่นะครับ นะครับถ้าสต็อก เพชรบุรีนะครับถ้าสต็อกเพชรบุรีบางลงก็อาจจะกำลังซื้ออาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับทั้งวัวเลี้ยงและวัวเนื้อนะครับ ว่าโซนทางนะครับเรดโซนนะครับ ที่มีข่าวกระแสข่าวอยู่ว่าครับ วัวนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมหนักนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับตั้งแต่เดือน เดือนเก้าเดือนสิบนะครับเดือนเก้าเดือนสิบ น้ำท่วมภาคเหนือก็เสียหายไปเยอะนะครับเสียหายไปเยอะนะครับก็ พอตั้งตัวได้ก็ นะกำลังซื้อก็ ขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับตอนนี้ภาคใต้ก็นะครับ สต็อกก็บางลงนะครับถ้าสต็อกที่เพชรบุรีหมดนะครับ ก็จะเติมนะครับ เติมสต็อกไปอีกครับ แต่ถ้านะครับ ไม่มี การแทรกแซงนะครับคลื่นลูกใหญ่ๆนะครับ ก็คาดว่าปีหกแปดนะครับราคาก็จะจะประมาณนี้นะครับ นะครับ วัวราคานิ่งแล้วนะครับราคาเนื้อวัวนะครับ ก็โลละสองร้อยสามสิบนะครับ นะครับโลละสองร้อยสามสิบนะครับ ก็ ไม่น่า จะเหวี่ยงอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับยกเว้นนะครับยกเว้นถ้ามีถ้ามีการแทรกแซงนะครับจาก นะครับปัจจัยภายนอกนะครับ ถ้าต่างประเทศเขาซื้อเพิ่มนะครับต่างประเทศซื้อเพิ่มนะครับ ก็อาจจะ ขึ้นดีขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ว่า วัวเนื้อก็ยังขายได้ดีนะครับวัวเนื้อก็ขายได้ตลอดนะครับสำหรับ เอ่อ ถามว่ากระทบไหมสำหรับคนที่ซื้อเคยซื้อวัวแพงมานะครับก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่สำหรับท่านที่ซื้อช่วง ปีนี้นะครับช่วงปีนี้นะครับ วัวมันถูกนะครับซื้อวัวถูกวัวผอมไปขุนนะครับซื้อวัวถูกวัวผอมไปเลี้ยงนะครับ พอ ขายออกราคาก็นะครับ ดีนะครับถึงแม้ว่าจะขายได้ราคาน้อยนะครับ นะครับ ขายนะครับวัวตัวผู้ก็นะครับหมื่นกว่าๆนะครับ วัวตัวเล็กๆนะครับไซส์ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับวัวตัวผู้นะครับวัวเนื้อนะครับวัวตัวผู้นะครับ นะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับก็ขายได้หมื่นนะครับถ้าเอามาขุนนะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับ ขายได้อยู่นะครับไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ยังแบบ แตะ สองหมื่น อยู่นะครับ ไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบอ้วนๆนะครับอ้วนๆแน่นๆนะครับก็หมื่นกลางๆถึง สองหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่านะครับก็ ก็ยังไปได้อยู่นะครับไปได้อยู่นะครับนะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า นะครับพ่อค้านะครับ พ่อค้ารายใหญ่ก็หายไปหลายคนนะครับเนื่องจากว่าสภาพคล่องไม่ค่อยดีนะครับติดมือเยอะนะครับวัวซื้อวัวแพงมาแล้วก็ ติดมือเยอะนะครับนะครับ หยุดไปหลายท่านนะครับ พ่อค้าวัวรายใหญ่ๆนะครับนายฮ้อยนะ หายหน้าหายตาไปเยอะนะครับหายหน้าหายตาไปเยอะนะครับแต่ว่า คนที่อยู่คนที่อยู่ไหวก็ยังอยู่อยู่นะครับแล้วก็เอ่อคนที่หน้าใหม่ๆนะครับ ก็มีเปลี่ยนหน้าเข้ามานะครับนะครับ แต่ว่าในฮ้อนะครับในเขียงเนื้อก็ยังไปได้นะครับในเขียงเนื้อก็ยังไปได้นะครับ นะครับ ก็ รอดูนะครับปีหน้านะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไม่มีคลื่นลูกใหญ่ๆเข้ามานะแทรกแซงนะครับ ก็ ราคาก็น่าจะนิ่งนะครับน่าจะนิ่งนะครับสำหรับ ท่านที่คาดหวัง คาดที่ที่คาดหวัง ซื้อวัวมา สองหมื่นจะขายเจ็ดแปดหมื่นก็อดใจรอไว้ <laughs> นะครับขายวัวตัวละแสน นะก็ แต่ถ้าสายปศุสัตว์วัวเนื้อก็ไปได้ตลอดนะครับไปได้ตลอดนะครับก็ ซื้อวัวถูกไปขุนก็ขายได้ได้กำไรนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับนะครับ เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ